สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากตะกี้นี้พี่กระติบจะไลฟ์สดนะแต่อยู่ดีๆมันก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ที่แรกกะว่าจะไลฟ์สดพูดไพ่สี่ถ้วยนี่แหละแต่พูดไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ก็เลยแบบโอเคก็เอาเป็นว่าเราก็มาอัดกันดีกว่านะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับคนไหนก็แล้วแต่นะคะที่จะมาต่อคลิปกันว่า78ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าถ้าสี่ถ้วยจะเป็นในลักษณะไหนนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ย นั่นมันหมายถึงว่ายังยืนยันการกลับมาไม่ได้นะคะเป็นเพราะว่า ในหน้าไพ่เนี่ยมันก็จะสื่ออยู่แล้วเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความอึดอัดนะคะถ้าเกิดเป็นชุดไรเดอร์เวทจะดูอึดอัดแต่ชุดนี้นี่เรามองดูเราก็อาจจะรู้สึกแบบ เหมือนไม่เชิงจะอึดอัดเท่าไหร่นะดูในหน้าไพ่เนี่ยก็คือ ถ้าเราดูตามอ่านถ้าเกิดเราอ่านจากชุดเนี้ยอ่านจากชุดโรแมนติกจะดูเหมือนว่ากลับมาได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดดูโดยความหมายจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดได้ไพ่สี่ถ้วยมันก็ยังหมายถึงแบบว่า อะไรที่เราทำไปให้เขาในลักษณะของตัวว่าการง้องอนขอคืนดีต่างๆมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ดังนั้นก็ถือว่าแบบยังไม่กลับมานะคะทีนี้ถ้าเกิดในไพ่หัวกลับเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เราเกิดไอเดียหรือมีใครเสนอไอเดียอะไรบางอย่างซึ่งแบบเป็นรูปแบบที่อาจจะทำให้เราทราบว่ามีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการกลับมาแล้วนะแต่ว่า ในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วมันกลายเป็นว่า ตัวเขาเองอ่ะเขาจะเยอะนะคือดังนั้นการได้ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไพ่สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ที่แบบนิสัยก็จะค่อนข้างเยอะแบบนึงดังนั้นถ้าเกิดว่าเราง้อนำเขากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นแสดงว่าน้องๆต้องรับความเยอะนะคะคือได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นไพ่หัวตั้งหรือหัวกลับก็แล้วแต่ คือไพ่หัวตั้งมันก็อาจจะแบบเหมือนกับเราไม่มีวิธีหรือง้อแล้วก็ยังไม่ได้หัวกลับมันก็กลายเป็นว่ามีวิธีง้อแล้วก็อาจจะแบบมีความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราง้อเอาเขากลับมาเนี่ยน้องๆต้องรับสภาพนะว่าเขาจะเยอะอ่ะ เขาจะเยอะเลยแล้วเราต้องมั่นใจนะว่าเรารักแล้วก็จะทนคนที่แบบเยอะๆหรือจุกจิกจู้จี้หรือบางทีก็พูดจากระแนะกระแหนกระแทกแดกดันถ้าเกิดคิดว่ารับได้ก็โอเคก็นำกลับเข้ามาในชีวิตนะคะถ้าเกิดว่าได้ไพ่เป็นสี่ถ้วยหัวกลับนะแต่จริงๆมันไม่ค่อยสวยอ่ะโดยส่วนใหญ่ก็ กลับมาแล้วก็จะไม่ค่อยดีต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะเอาละค่ะก็ให้ความหมายครบแล้วนะคะทั้งหัวตั้งและหัวกลับนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ